ตุนมากระพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด ดอท คอม มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมฮงไกสตาร์เรลใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่ Website หรือใน Line เติมไวจัด ดอท คอม และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุ่นมากับพอยได้เลย ยู จี Phone บริการคาโฟนราคาถูกเพียงวันละ แปด บาทเท่านั้น สามารถใช้งานได้ทั้ง iOS และ Android หรือจะเข้าใช้งานผ่าน Website ยู จี โฟน ดอท คอม ได้เช่นกันนะครับผม โหลดผ่านลิงก์ด้านล่างคลิป รับส่วนลดฟรีไปเลยครับผม สามสิบห้า บาท บอทเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้องที่ ยู จี Phone
แนวทางการทำของใส่ จี แอล นะครับผมก่อนอื่นเนี่ย Gladiator เป็นอาชีพที่ไม่ติด force อ่ะทีนี้เนี่ยถ้าเป็นอาชีพที่ไม่ติด force ครับเราตีง่ายเลยคือมันจะมี crit rate ติดตัวอยู่แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพอมี crit rate ติดตัวอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแสดงว่าของใส่เวลาคุณทำ rate นะครับคุณทำ rate เลยก็คือค่า crit rate เนี่ยมันจะต้องทำที่แหวนและอาวุธและก็หัว พยายามทำให้จบแค่นี้นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยอันนี้บอกก่อนนะปัญหาของการที่คุณทำ rate ไม่จบตรงที่แหวนและอาวุธเนี่ยตรงที่แหวนและอาวุธแล้วก็หัวเนี่ยมันจะไหลไปที่อื่นอย่างเช่นไหลไปที่มอเตอร์ไซค์อันนี้ยังพอรับได้นะแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามนะที่มันไหลไปที่ costume นะเสีย damage ทันทีนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องระวังไว้ด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาคำนวณให้ดูว่า จี แอล เล่นกันยังไงนะครับก่อนอื่นนะผมเราทำความรู้จักค่า crit rate แล้วก็ max crit rate เกมนี้ก่อนเกมนี้มันจะแบ่งเป็นสองอย่างคือค่า crit rate ต้นนะครับผมหรือ crit rate ข้างหน้าครับกับ crit rate ข้างหลังข้างหลังเราเราเรียกว่า max crit rate นะครับต่อให้คุณทำ crit rate ข้างหน้าเนี่ยล้นไปเลยนะสมมุติว่ามันล้นไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าข้างหลังมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะแสดงผลแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังเพราะนั้นเนี่ยคุณจะต้องดันสิ่งที่เรียกว่าค่า max critical rate ด้วยนะครับซึ่งจะมีตามประดับทั่วไปส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในประดับทั่วไปจะอยู่ใน Chaos Upgrade จะอยู่ในเอ่ออะไรพวกนี้นะครับจะอยู่ตาม rune ตามสัตว์เลี้ยงต่างๆมีหมดครับผมอ่ะเดี๋ยวค่า max crit rate อ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาว่ากันอันนั้นเดี๋ยวแอดทำคลิปรวมได้เลยนะเพราะว่าค่า max critical rate เนี่ยสามารถพูดรวมได้เลยทุกอาชีพเพราะสูตรเดียวกันหมดอ่ะประมาณนี้แล้วทีนี้อ่าตัวของ จี แอล อะครับถ้าเริ่มทำเริ่มทำที่แหวนก่อนแหวนเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทำแหวนก่อนเลเวลสองร้อยเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำ rate มากเท่าไหร่ก็ตามมันจะไม่เกิน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ อืมมันจะไม่เกิน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าเกิดว่าคุณถึงเลเวลสองร้อยแล้วนะครับผมมันจะกลายเป็นสามสิบสามซึ่งมีผลอ่าเคยบอกไปแล้วว่ามีผลแน่ๆนะครับผมอ่ะทีนี้แหวนเนี่ยเราจะทำอะไรเรามาดูครับแหวน rate สองวงที่เราจะถือกันหนึ่งก็คือตัวของ คิลเลียน ไม่แพงละ หนึ่งพันสองร้อย Force Gem ณปัจจุบัน กี่บาทพี่สิบสองบาทปะ ใช่ไหมสิบสองบาทเนาะ สิบสองบาทนะทุกคนนะสิบสองบาทนะกูว่ามึงซื้อเถอะ นะฮะสิบสองบาท <laughs> อ่าถ้าเกิดว่าอ่าไม่ไหวสิบสองบาท แพงไปพี่ชายสิบสองบาทแพงไปอ่าพาไปถึงเมื่อครับ อ่าหนึ่งบาทห้าสิบตังค์ ไหวยัง ถ้ายังไม่ไหวอีกเนี่ยกูไม่มีอะไรถูกๆกว่านี้นะ บอกก่อน อ่ะนี่คือหนึ่งวง นะครับผม อ่ะอีกวงหนึ่ง คือ Ring of Luck ครับ เราจะเริ่มเล่นที่บวกสอง เราจะเริ่มเล่นที่บวกสองเท่านั้น นะครับผมเราจะเริ่มเล่นที่บวกสอง อ่าถามว่าพี่ครับบวกหนึ่งได้เปล่า บวกสองไหมราคาสูงจังเลย ได้นะแต่ว่า คือถ้าบวกหนึ่งอะครับมันมันจะเป็นอย่างนี้เว้ยปกติเนี่ยเราใส่เป็นตัวของคิลเลียนสิบหกถูกปะถ้าใส่บวกหนึ่งเนี่ย อ่ามันจะใส่ได้หนึ่งวงบวกกับว่าคุณจะต้องไปซื้อแหวน เอ็น พี ซี คุณซื้อได้เลยจาก เอ็น พี ซี เห็นไหมมีขายที่ เอ็น พี ซี เห็นไหม อีกห้าอันนี้สามารถเล่นได้เหมือนกันแต่ damage drop อืม damage drop เพราะว่าแทนที่มันจะอยู่ใน แหวนวงเดียวกันกลายกลายเป็นว่ามันจะต้องใช้สองวง damage drop นะอันนี้บอกก่อน นะครับผม อ่ะเพราะนั้นเนี่ยเราจะใช้กันประมาณนี้ถามว่าถ้ามีบวกสามใส่บวกสามได้ไหม ถ้าไหวก็ซื้อ เพราะสุดท้ายแล้วเราจะใส่บวกสามเรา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 จะไม่ใส่บวกสองด้วยซ้ำ นะครับมีอาชีพเดียวที่เล่น Ring of Luck บวกสองได้คือ Force Blade เท่านั้น มีแค่อาชีพเดียวที่ถือ Ring of Luck บวกสองได้คือ Force Blade อาชีพอื่นไม่สามารถถือ Ring of Luck บวกสองไป end game ได้เลย ถ้า end game เมื่อไหร่สองร้อยเมื่อไหร่จะไม่สามารถถือ Ring of Luck บวกสองได้แล้ว นะครับมีอาชีพเดียวที่ทำได้คือ เอฟ บี เพราะ เอฟ บี rate พออาชีพอื่น rate ไม่พอ นะประมาณนี้ ต่อไปนะครับเราจะ เอาที่ฝั่ง cri rate ก่อนเราจะไม่ไหลไปทางอื่นเพราะนั้นเราจะไปดูที่หัวเหตุผลที่แนะนำให้ทำหัวก่อนเพราะว่าหัวเนี่ยเวลาคุณสลับ หัว battle mode ไม่หลุดแต่ถ้าคุณสลับอาวุธ battle mode หลุดนี่คือสิ่งที่ต้องระวังเพราะนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่เลยมักทำที่หัว จี แอล อะครับเป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะพิเศษหน่อยนึงมันมี skill อมตะ ถ้าคุณใช้เป็น ไม่ค่อยตายหรอกครับ จี แอล อ่ะเผลอๆอึดกว่าวอลด้วย นะครับจาก skill ของตัวเองอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหัวครับเราจะหาเป็น cri rate อย่าหาทำหาหัวขี้ดามาเลยนะขอร้องนะ อ่ะนี่คือยกตัวอย่างแล้วกันนะครับผมอย่าไปสนใจราคามันเยอะ เราจะใส่เป็นหัว Shadow ได้สำหรับคนที่ถืองบน้อยนะครับ จี แอล อ่ะครับเราจะถือเป็นหัว rate แปดได้ในช่วงต้นเกมอ่ะครับ อ่าเรามีติดตัวอยู่ห้าบวกกับสามสิบเอ็ดเพราะว่าเราถือคิลเลียนหนึ่งถือ Ring of Luck บวกสอง หนึ่งถูกปะ อ่ะ จะกลายเป็นสามสิบหกแล้วบวกแปดตรงนี้เนี่ย เป็นเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวแป๊บนึง สามหกบวกแปด อย่าให้อย่าให้แอดคิดเลยดึกแล้วนะฮะเดี๋ยวแม่ก็หลงหรือหลงหลงลืมลืมอีกกูอะ อ่ะมันจะกลายเป็นสี่สิบสี่ครับทีนี้ต้นเกมของ จี แอล อะครับเราสามารถถืออาวุธอีกข้างหนึ่งนะครับเอ่อ จี แอล เนี่ยเราจะถือเป็นชาคลามนะครับผมเพราะนั้นเนี่ยอาวุธที่เราจะเลือกเนี่ย ถ้าเน้นถูกนะเราจะเริ่มที่ออสเมียม อ่าอันนี้บอกก่อนนี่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 คือเน้นถูกแต่ถ้าเอาให้ดีเลยเนี่ยเราเริ่มที่มิทิว นะครับเราจะเลือกเป็นตัวของ rate นะเราจะหา crit rate ก่อนเสมอนะครับทุกคนถ้า crit rate ไม่ตันอย่าหาทำอย่างอื่น อ่านี่คือสิ่งที่เราจะเล่นครับ Critical Rate แปด ตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณถือหัว rate แปดและถือตัวของอาวุธ rate แปดเนี่ยมันจะได้สูตรเป็น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้สามารถเล่นได้ในช่วงต้นเกมช่วงที่คุณยังทำของได้ไม่เยอะเราสามารถเล่นอย่างนี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำไหวจริงๆวิธีการทำของที่ถูกที่สุดสำหรับตัวของ จี แอล คือ คุณไปทำหัวอันเนี้ย หัว Shadow ที่เราดูกันเมื่อกี้ให้เป็นหัว rate สิบหกครับ ไม่ใช่อันนี้ดิเดี๋ยวไม่ก็งง ไหนอะไปไหนแล้วไปไหนแล้ววะ อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ให้เป็นหัว rate สิบหกวิธีการทำหัว rate สิบหกก็คือการ off rate เข้าไปอีกหนึ่งรู นะครับแล้วก็เจาะเพิ่มวงเล็บว่าต้องเจาะเพิ่มเพราะถ้าเกิดว่า off เฉยๆเนี่ยมันจะได้ห้าเปอร์ถ้าคุณไม่เจาะเนี่ยมันจะไม่ได้โบนัส อ่าแต่พอคุณเจาะเนี่ยมันจะกลายเป็นแปดมันจะเป็นแปดบวกแปดก็จะกลายเป็นสิบหกนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะกลายเป็น crit rate หกสิบพอดี นี่คือสำหรับสายงบน้อยสูตรแรกเนี่ยแอด predict สายงบน้อยไว้ก่อนเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีงบมากกว่านี้ไปหัว rate อ่าไปหัวขั้นสูงกว่านี้ได้ไม่มีปัญหา นะครับผมอ่าทีนี้ เราไปดูกันต่อ นะครับ สำหรับ สาย งบน้อยนะครับผม อ่า ตอนนี้เนี่ยนะผม rate เราอยู่หกสิบแล้วถูกปะเวลาเราเล่น late game อะครับเราจะทำเจ็ดสิบ อืม มันขาดอยู่สิบหน่วยถูกปะ แหวนเมื่อกี้อะเราถือได้สามสิบเอ็ดใช่ไหมจากคิลเลียนบวกกับตัวของ Ring of Luck บวกสอง แต่พอคุณสองร้อยอะครับคุณถือได้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าพอคุณเปลี่ยนเป็น Critical Ring บวกสามปุ๊บ มันสามสิบสามเลยเพราะ Critical Ring บวกสามมันได้สิบเจ็ดครับจากปกติ Critical Ring บวกสองให้แค่ อาจากปกติเนี่ย Ring of Luck บวกสองเนี่ยครับ มันให้มันให้ที่บวกสิบห้าอ่า มันให้ที่บวกสิบห้าแต่พอเป็นบวกสามเนี่ยมันให้บวกสิบเจ็ด มันจะกลายเป็นสามสิบสามทันทีต่อให้คุณถือคีเลียนก็ตาม นะครับผมทีนี้เนี่ยพอมันกลายเป็นสามสิบสามครับแสดงว่าเราจะได้ rate สองมาฟรีๆถูกปะอ่าพอเราได้ rate สองมาฟรีๆครับแน่นอนครับอาวุธเนี่ยเราจะเล่นท่าเดียวกับหัวเมื่อกี้ คือเราจะเล่นเป็นอาวุธ rate สิบหก เอ้ยนี่มันอาวุธคีดา ขออาวุธ rate แปดธรรมดาได้ไหม เดี๋ยวไม่งงกัน อ่ะ เราจะเล่นเป็นอาวุธ rate สิบหกครับก็เหมือนเดิมครับก็คือ off rate หนึ่งรูที่เหลือก็เจาะไป off crit damage สองรู แค่นี้ครับจบแล้วสำหรับคนงบน้อยนี่คือวิธีการเล่นงบน้อยที่สุดแล้ว นะครับอีก อือหือ ถ้าอีกวิธีหนึ่งเนี่ย มันเล่นได้แค่ต้นเกมนะก็คือการถืออาวุธ เอ่อการถือหัว อาวุธสองข้างเป็น rate หมด นะครับ การที่คุณถือหัว rate แปดอาวุธสองข้างเป็น rate แปดพวกเนี้ย มันจะได้หกสิบพอดีนะครับแต่อันนี้พีดิกว่าเล่นได้แค่ต้นเกมนะ ถ้าเกิดว่าคุณจะไป late game เนี่ยยังไงก็มีแค่สูตรนี้สูตรเดียวนะครับสำหรับคนที่งบน้อยก็คือหัว rate สิบหกอาวุธ rate สิบหก เท่านั้นอีกข้างหนึ่งเนี่ยคุณสามารถถือเป็น damage ได้เลยอย่างเช่นถือแบบนี้ อ่าถือเป็น craft critical damage นะครับผมแล้ว off amp อ่า off amp ได้เลย off amp คีคีได้เลยครับ off amp คีดาคีดาได้เลย อ่าอีกข้างหนึ่งจะจะเป็น damage ล้วนนี่คือสิ่งที่เราจะเล่นกันเป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับคนงบน้อยทีนี้เรามาดูสำหรับ คนรวย คนรวย คนรวยบอกว่าอยากจะเล่น จี แอล ว่ะวะนะคนรวยบอกว่าอยากเล่น จี แอล ว่ะปกติแล้วเนี่ยคนรวยเนี่ยจะเริ่มที่ Six Metal นะครับผม อ่ะ Six เนี่ย มีคนทำให้ดูอ่ะเย็ดเคเอาว่ะทุกคนเนี่ย เราจะเล่นอย่างนี้ คนรวยเนี่ยเราจะเล่นอย่างนี้แต่ว่าเพิ่มว่าเรารวยไง เราจะไม่เล่นรูเดียวเราจะไม่เล่น rate รูเดียวแต่เราจะเล่น rate สองรู อ่าเราจะเล่น rate สองรูครับทีนี้เราจะเจาะเพิ่มไปจะกลายเป็นหัว rate ยี่สิบสี่อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคุณได้หัว rate ยี่สิบสี่เนี่ยไอ้ต้นเกมที่เราเล่น max rate หกสิบเปอร์เนี่ยจบเลยขอแค่หัวชิ้นเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยอาวุธสองข้างมันจะกลายเป็น damage คู่ครับมันจะกลายเป็น damage คู่เลยถามว่ามันทำยังไงก็ก็มาทำแบบที่แอดแนะนำสายงบน้อยเมื่อกี้อ่ะขอแค่คุณเปลี่ยนเป็นอาวุธ damage สองข้างแค่นั้นเอง นะครับแล้วทีเนี้ยไอพี่แล้วแล้วแล้ว late game ทำไงวะอ่ะ late game เนี่ย นะผมตอนที่คุณดัน max rate ไปเจ็ดสิบเนี่ยไอหัว rate ยี่สิบสี่เนี่ยมันสามารถ boost ได้ จะกลายเป็นหัว rate ยี่สิบหกครับปกติแล้วเนี่ยจะให้สูตรลง นะผมเราต้องการหัว rate ยี่สิบเจ็ดแต่ ถ้าเป็นภาคก่อนเนี่ยมันจะเป็นจะต้องพึ่ง craft man เลยมันจะเป็นจะต้องพึ่ง craft man มิทิวเลยแต่ถ้าเป็นภาคนี้เนี่ย เรามีสิ่งที่เรียกว่า rune crit rate กูก็เพิ่งเคยเห็นภาคนี้นะอ่าเอาตรง rune เนี้ยคือ rune ใหม่เลย นะครับเราจะมีสอง rune ครับนั่นคือ rune crit rate นะครับผมอ่า rune crit rate ครับ rune พี วี อี พี วี อี ก็คือการใช้กับ monster นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเรียน rune crit rate เนี่ยคุณจะต้องเรียนสองอย่าง อ่าจะต้องเรียนทั้ง พี วี อี และ พี วี พี เผื่อว่าคุณตีกับคนเดี๋ยว rate หายไปหนึ่งหน่วยงานงอกนะ อ่าเพราะนั้นเนี่ยต้องเรียนทั้งสองอย่างทำไมมาถูกจัง อะไรเนี่ย สิบเอ็ดสตังค์เหรอ ถูกจัง เออแต่ว่าทำของต้นเกม เข้าใจได้ส่วนใหญ่ไม่เน้นสู้กับคนหรอกนะมีแต่ต่างๆเท่านั้นที่ที่ไปลงตีกับคนอยู่ นะผม อ่าเพราะนั้นเนี่ยเราจะเรียนสองรูนี้นะครับไอ้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เราขาดเนี่ยไม่ยังไงก็ได้เว้ยทุกคนอัพยังไงก็ถึงครับหนึ่งเปอร์ถึงแม้จะไม่รู้ก็ตามว่ามันจะตันเท่าไหร่แต่หนึ่งเปอร์ยังไงก็ถึงนะอันนี้บอกก่อน นะครับ อ่ะแล้วทีนี้เนี่ย ถามว่า rate เราพอยัง rate เราจะขาดอยู่ห้าหน่วย บอกให้เลยถามว่าพี่มันขาดอยู่ห้าหน่วยยังไงมาแอคคำนวณให้นะครับสำหรับของ late game เราจะถือแหวนสามสิบสามครับอันนี้สูตรสุดอันนี้สูตรคนรวยนะพูดพูดก่อนนะเผื่อว่าใครลืมว่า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 สูตรถูกนะไอ้อันนี้สูตรคนรวยนะเราจะถือแหวนที่สามสิบสามบวกห้าติดตัวครับบวกหัวเนี่ยยี่สิบหกนะผมหัวเหล็กยี่สิบหกนะเว้ย อ่ะแล้วทีเนี้ยเราจะบวกหนึ่งจาก rune อ่ะตีว่าบวกหนึ่งจาก rune ครับตรงนี้จะได้หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันจะขาดอยู่ห้าเห็นปะถามว่าอีกห้าเนี่ยเราหาจากไหนเราจะหาที่มอเตอร์ไซค์ครับถ้ากูเป็นคนรวยเนี่ยคนรวยเราจะไม่เล่น อาร์ ดับเบิลยู เราจะเล่นที่ พี ดับเบิลยู ครับทุกคน อ่ะคนรวยนี่ถือ พี ดับเบิลยู แน่นอน พี ดับเบิลยู นี่เล่นยังไงนะครับผม พี ดับเบิลยู เนี่ย เอ่อไอสอง off อะ off อะไรก็ได้ เรื่องของมึงเลยนะครับอ่าแต่รูนึงเนี่ยขอเป็น crit rate rune นึงขอเป็น crit rate แค่นั้นแหละ เสร็จแล้วเจ็ดสิบ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วทุกคนแค่นี้เลย แค่นี้เลย คนรวยง่ายปะ อ่าเพราะนั้นเนี่ยถามว่าคนรวยคนจนต่างกันยังไงอ๋อคนรวยแรงกว่า เพราะอะไรเพราะเขาเนี่ยถือหัว rate เยอะนะครับเพราะเขาถือหัว rate เยอะครับเวลาที่เราสลับของอย่างเช่นตอนที่เราเปิดออร่านะครับผมเกมอ่าออร่าเนี่ยถ้าใครไม่รู้นะมันให้ค่า rate ว่ะ มันให้ค่า rate ว่ะเวลาออร่าคุณตันน่ะมันเพิ่ม rate ยี่สิบนะ ทุกคนเพราะนั้นเนี่ยมันจะสลับ หัวได้ อ่ามันจะสลับหัวได้พอสลับหัวได้เนี่ยมันอาจจะสลับแหวนด้วยก็ได้ถ้าถ้าเกิดว่าพออะไรอย่างเงี้ย นะครับมันจะแรงกว่าเว้ยแต่ปกติในการที่ถืออาวุธ damage สองข้างมันก็แรงกว่าเราแล้วครับ การที่ถืออาวุธ damage สองข้างไม่ก็แรงกว่าเราแล้วครับเพราะมัน boost ได้ครับ เมื่อกี้อ่ะตอนเมื่อกี้สำหรับสายงบน้อยเราถือหัว rate สิบหกอาวุธ rate สิบหกเรา เรา boost ไปไม่มีความหมายเลยนะแต่พอเป็นคนรวยเล่นนะครับคนรวยสามารถ boost อาวุธสองข้าง ให้กลายเป็น critical damage ยี่สิบเปอร์ได้เว้ยทุกคน เออ ยังไงโง่ๆแล้วมันก็แรงกว่าเราอยู่ดีอะเออประมาณนั้นครับ นี่คือสูตรคนรวยครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำ perfect game มันต้องเล่นสูตรคนรวยอันนี้บอกก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยของใส่ที่เหลือแอดจะขอเรียกว่าของใส่ทั่วไปนะครับผมเพราะว่ามันตายตัวมัน fix แล้วนะครับผมเราจะมาทำแหวนกันให้จบก่อนครับแหวนอีกสองวงเนี่ยแน่นอนครับวงแรกครับผมเราจะถือเป็นไทแลนด์ อืม ไทแลนด์นะครับตก ไอ้เหี้ยยี่สิบห้าบาท ซื้อเถอะ ถ้าเจอเอ่อถ้าเจออีกวงนึงมันจะร้อง ซื้อเถอะ นะไทแลนด์ยี่สิบห้าบาทครับ ไม่แพง นะผมข้าวยังไม่ถึงจานเลย นะยี่สิบห้าบาท ซื้อเถอะนะไม่ไม่ต้องฟาร์มหรอกเสียเวลาด้วยหรือถ้าใครฟาร์มไหวก็ดีครับคุณ save คุณคุณ save อีก สองพันห้าร้อย ประมาณนี้อ่ะไทเลนด์หนึ่งวงครับอีกวงหนึ่งนะครับที่เราจะถือกันก็คือ Critical Ring ครับผมเราจะถือที่บวกสอง ถ้าไม่ไหวถือบวกหนึ่งได้ อ่าตอนนี้บวกหนึ่งกับบวกสองห่างกันแค่อย่างเดียวคือบวกหนึ่งอ่ะให้ crit damage สิบเปอร์บวกสองให้ crit damage สิบห้า นะครับแต่นี่ติดต่างนิดนึงนะ ถ้า Chaos Upgrade ยังไม่มาแล้วสมมุตินะครับ สมมุติว่าเขาเปิด craft นะ ถ้ามีคน craft นะครับ Ring of Fighter บวกสิบเนี่ย มีประสิทธิภาพกว่า เบากว่าแต่ตีแม่นกว่าตีแม่นสำคัญนะเกมเนี้ย แต่ว่า Ring of Fighter เนี่ยครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ patch หนึ่งร้อยเก้าสิบเข้าอ่ะ Chaos Upgrade เข้าเมื่อไหร่นี้จบเลยนะครับ Ring of Fighter เราจะไม่ได้ใช้แล้วเพราะนั้นเนี่ยของที่คุ้มจริงๆอ่ะมันคือตัวของ Critical Ring บวกสองนะครับ เจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาท ถ้าเกิดว่าไม่ไหวอ่าลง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  สามสิบบาทอ่ะกูตีราคา เพชรซื้อด้วย กูไม่ได้ตีราคาเพชรซื้อนอกด้วยถ้าเพชรซื้อนอกอ่ะหมื่นเจมเจ็ดสิบอ่ะกูเห็นอยู่ประมาณนั้น อ่ะนี่คือแหวนสองวงที่เราจะถือกัน นะครับ ไม่แนะนำถือบวกหนึ่งนะเพราะว่าบวกหนึ่งทำ Chaos Upgrade ไม่ได้นะสุดท้ายมันถือไม่คุ้มนะครับแต่ว่าจะถือไปก่อนก็ได้นะเผื่อเผื่อว่าไม่ไหวอ่ะต่อไปครับต่างหูครับต่างหูเนี่ยเราจะใส่อยู่แค่หูเดียว ในช่วงต้นเกมก่อนสองร้อยถ้าคุณไม่ลงวอลเนี่ยแม่งเหลือหูเดียวเลยครับคือหูแวมไพร์เราจะเริ่มที่บวกสี่ตอนนี้บวกสี่ราคาไม่แพงแล้วสามบาท มีใครซื้อไม่ได้มันสามสามบาท ได้แหละนะ ทุกคนมึงก็อย่าด้อยค่าตัวเองเกิน ได้เนาะสามบาทนะ ใส่ไปเลยสองข้าง แต่ถ้ารวยขึ้นมาหน่อยอะบวกเจ็ดไป เออไอเนี้ยเออใช้ได้หน่อยสามสิบเอ็ดบาท แต่ถ้าเกิดว่าอะผมเนี่ยยาวๆเลยพี่ผมใส่ยันแผ่นหน้า เดี๋ยวแผ่นพรุ่งนี้ครับคุณได้ใส่แน่ บวกเก้า อันเนี้ยยาวๆ ถือยันเลท อย่างน้อยเนี่ยยังไงก็ต้องถืออยู่แล้วข้างหนึ่งไม่ถอดหรอกนะครับเพราะฉะนั้นถือไว้เลยก็ได้ครับสองข้างเลยยิ่งดีต้นเกมเนี่ยเราใช้สองข้างอยู่แล้ว นะครับแล้วทีนี้สำหรับคนที่ลงวอไปด้วยนะแบบว่าลงวอไปด้วยแบบเน้นเน้นเน้นคอนเทนต์เน้นมันอีกข้างหนึ่งเราจะเราจะถือเป็น defensive earring นะครับปกติแล้วเนี่ยเราจะถือที่บวกหก กูไม่ได้ตลกแต่มันคือเรื่องจริง เราจะถือที่บวกหก นะครับเพราะว่าแอดให้ดูนะ ไอ้บวกห้าที่คุณขายกันราคาโหดๆขนาดเนี้ยราคาร้อยร้อยหนึ่งเนี่ย นะครับ ทำ Chaos Upgrade ไม่ได้คุณเห็นปะ มันทำ Chaos Upgrade ไม่ได้ครับมันจะเริ่มทำได้ที่บวกหกครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ครับไม่ต้องซื้อแพงมากก็ได้ไหวบวก ไหนซื้อไปเลยถ้าคุณใส่ลงวอเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่หูแวมนะดูดไม่ขึ้นนะครับไปใส่หู Defensive Earring สองข้างได้เลยนะสำหรับตัวของเจลอ่ะประมาณนี้ อ่ะทีนี้นะครับต่อไปครับผมบาเลตนะครับถ้าแอดพูดถึงแพทหน้าด้วยเนี่ย ของที่ควรใส่นะครับมีอยู่ชิ้นเดียวคือเซน่า ที่จะเข้าพรุ่งนี้ เซน่าครับ กำไรเจาะเกาะ คือกำไรที่ end game มันคือกำไรที่แรงที่สุดในบรรดากำไรทุกกำไรไม่มีกำไรไหนสู้ได้แล้วครับยกเว้นกำไรยุย ถ้าเป็นกำไรยุยกูยอม นะกำไรยุยที่มันออกจากกิวอะ ถ้าเป็นกำไรนั้นอะอันเดียวก็แรงกว่ากำไรเจาะแล้วครับ เพราะนั้นนี่คือของ ของของของ end game ถ้าตามเซิร์ฟ beta เนี่ยอัปเกรดได้ ไม่ใช่เควันอัปเกรดนะแบบแบบว่าเลื่อนไปอีกขั้นเลยอ่ะไปอีกคนละชื่อเลยอ่ะแต่ใช้เซน่า ใช้เซน่าไปครับด้วย อ่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย เพราะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเซน่าครับสำคัญมากนะ ถ้าเป็นไปได้คุณควรจะหากำไรเจาะเกาะเซน่าอันอื่นนะมันไม่สำคัญเท่าวันนี้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ไหวเนี่ยคุณจะถือกำไรบอลส้มก็แล้วแต่หรือว่า ถูกที่สุดโดยที่เราไม่ต้องมานั่งคิดว่าเอ้ยอันนี้ แรงไหมอันนี้เบาไหม fighter เจ็ดครับ จบทุกกรณีสองข้าง แต่ถ้าเซน่าเจาะเกาะได้ใส่เซน่าเจาะเกาะสองข้างดีกว่านะประมาณนั้น นะครับต่อไปครับ เอ่อตัวของ สร้อยก่อนแล้วกันนะครับสร้อยเนี่ย ตอนนี้อ่าแผ่นหน้าไม่รู้เพนมาหรือเปล่า แต่ถ้าไม่มาก็ ปล่อยทิ้งไว้แต่ถ้ามานะครับ บอกทุกคนไว้ตรงนี้ถ้ามานะ ไปหาบวกสามมาใส่ แล้วคุณจะทำ max rate ง่าย แต่ถ้าเกิดว่าไม่มาเนี่ย เราเหลืออยู่อันเดียวครับ คือ Amulet of Resist อ่าเราเหลืออยู่อันเดียวคือ Amulet of Resist ใส่บวกไหนก็ได้แล้วแต่ศรัทธา แต่ถ้าเกิดว่างูยากเนี่ย ไม่รู้นะอันนี้กูพูดไว้ก่อนแล้วกันเผื่อจุกนะผมถ้างูยากเนี่ยดันจุกมา drop Ophidia Amulet นะทุกคน นี่คือสร้อยที่เราจะใส่ ใส่ยัน late game และมันคือสร้อยที่อยู่กับเรายาว เราไม่มีสร้อยไหนดีกว่าสร้อยงูแล้วครับ Ophidia Amulet คือสร้อยที่ดีที่สุด ถ้าพรุ่งนี้มัน drop นะ แต่ว่าปกติแล้วจะอยู่ในโหมด awake ไงมันไม่อยู่ในโหมด hard นะครับพรุ่งนี้ไม่ได้เปิดโหมด awake นะครับเปิดเปิดแค่โหมด hard นะประมาณนี้ อ่ะต่อไปครับ ตัวของ charm ก่อนแล้วกันนะครับ ทำไมมันถึงมี charm ผสมมาด้วยวะ ผมไม่ชัวร์เลยว่าไอผมไม่ชัวร์เลยว่าไอพวก charm ผสมเนี่ยมันมันมันจะยังไงนะ อ่ะ charm เนี่ย นะครับตอนนี้มีแค่ amber ถูกปะ หลักๆแล้วครับ charm มันจะบวกได้ถึงสิบสองเพราะนั้นเนี่ยของพื้นฐานจะอยู่ที่บวกเจ็ดอันนี้บอกก่อน ของพื้นฐานจะอยู่ที่บวกเจ็ดแต่เราลดขั้นได้ถึงบวกห้า นี่คือของที่ถูกที่สุดเท่าที่คุณจะหาได้แล้ว ถ้าให้ดีเลยเราจะเริ่มที่บวกเจ็ด อืม นี่คืออย่างแรกเลยมั้ง ที่นับว่าเป็น Chaos Upgrade ได้นะครับคุณดูความแรงของ Chaos Upgrade เนี่ยคุณดูดิ ความเวอร์วังของ Chaos Upgrade เพราะนั้นน่ะบอกเลยว่านี่ยังไม่ใช่ที่สุดของ Chaos Upgrade Chaos Upgrade ที่แรงที่สุดอยู่ที่แหวนครับผม แหวนมาเมื่อไหร่แล้วคุณจะรู้ ว่า Chaos Upgrade ที่แอดบอกว่าแม่งโคตรแรงโคตรแรงเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนนะ ประมาณนั้น อ่าต่อไปครับผม ตัวของ talisman talisman เนี่ย เราพูดไม่ติดตลกเลยนะทุกคน ใช้ได้ที่บวกเจ็ดครับบวกอื่น ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ เปลืองตังค์ แอะใช้คำว่าเปลืองตังค์ไงนะ ถ้าไม่ใช่บวกเจ็ดขึ้นไปอ่ะถือว่าเปลืองตังค์หมดเลยครับไม่ต้องมีก็ได้ หรือจะใส่มันก็ได้อย่างน้อยเพิ่ม stack นิดหน่อย ไม่เยอะนะ เอ่อไม่ถ้าใส่ทาริสหกทาริสห้าอะไรเงี้ยอย่าหวัง damage กับมันเยอะนะมันไม่ได้แรงขนาดนั้นมันจะไม่เหมือนบวก บวกเจ็ดที่มี final damage มาแล้ว นะครับส่วน Carnelian นะครับที่เราเรียกว่าคอเนี่ยคอเนี่ยพูดแบบไม่ติดตลกเลยก็คือเราใส่ที่บวกเก้า เป็น เป็นอย่างต่ำ เราใส่ที่บวกเก้าเป็นเป็นอย่างต่ำครับ ถ้าน้อยกว่านั้นเหมือน talisman เลยคือใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ส่วนตัวแอดไม่ใส่อืมประมาณนี้มันเปลืองเปลืองงบไปหน่อย นะครับแล้วก็ตัวของขนครับขนเนี่ยเราจะใส่กันอยู่สองอย่างสำหรับคนที่ ลงดันอย่างเดียวคือขนทองนะครับอ่าขนทองอันนี้นะครับกับขนดันอ่าขนดำนะครับผมส่วนถ้าเกิดว่าคุณลงวอลด้วยเนี่ยเราจะใส่ตัวของขนเงินนะครับเราจะใส่ขนเงินกับกับขนทองถ้าลงวอลแต่ถ้าเกิดว่าคุณ พลิกกลับมาลงดันเนี่ยเอาขนเงินออกครับแล้วใส่ขนดำ เดี๋ยวพวกอะไรพวกนี้เนี่ยไอพวกของเซตวอลกับพวกของเซต ตีมอนเนี่ยเดี๋ยวแอดทำคลิปแยกให้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดอธิบายให้เลยว่าทำไมมันถึงใช้ได้ผลกับมอนทำไมมันถึงใช้ได้ผลกับคน เดี๋ยวแอดทำคลิปอธิบายแยกให้นะอันนี้เอาเป็นของใส่ไปก่อนนะครับผมพื้นฐานเนี่ยเราจะใส่กันอยู่ที่ บวกสิบ เอ่อพื้นฐานจริงๆอยู่อยู่ที่บวกสิบนะครับประดับพวกนี้ตันตันยี่สิบนะเพราะนั้นเนี่ยของที่ประดับตันยี่สิบนะครับพื้นฐานอยู่ที่บวกสิบ นะครับผมอ่าแต่ถ้าไม่ไหวเนี่ยนะครับปกติแล้วเนี่ยเราจะเล่นประมาณห้า อ่า เราจะเล่นประมาณห้า ถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับอย่างเช่นตัวของ กำอ่าขนดำเนี่ยห้าเนี่ยมันมี reduce ถูกไหมถ้าสี่ปุ๊บเนี่ย reduce น่าจะหายปะอ๋อ reduce อยู่ครับแต่จอกอหายอ่ะปฏิเสธจอกอหายนะครับมันก็บางลงเยอะเออประมาณนั้นน่ะเพราะนั้นน่ะนี่คือสิ่งที่มันค่อนข้างจะสำคัญครับเพราะนี่มัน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 คือต้นที่สุดแล้วนะครับสำหรับตัวบวกห้าเนี่ย แต่พื้นฐานอยู่ที่บวกสิบนะอันนี้บอกก่อน นะครับตัวตัวของบลูคเนี่ยเดี๋ยวให้มันมาก่อนแล้วแล้วก็มาว่ากันจริงๆมันจริงๆมันก็ค่อนข้างจะละเอียดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันแยกไปหลายอย่างบลูคนะครับแม่งแยกเป็นสามเกรดอีกอะไรพวกเนี้ยพูดเยอะนะครับบลูค แล้วก็ตัวของผ้าคลุมครับผ้าคลุมเนี่ยเราใส่อยู่อันเดียวเลยนะคือ fighter ไม่ใช้ guardian ไม่ใช้ guardian จี แอล คุณไหนที่ใช้ guardian นะครับแอดพูดอย่างนี้นะ น่าจะทำอะไรผิดสักอย่าง เพราะปกติ buff จี แอล วนได้ครับ มันไม่ได้ตายง่ายขนาดนั้นเพราะนั้นเราจะไม่ถือ guardian ครับเราจะถือสิ่งที่เรียกว่า fighter ไม่เคยมี จี แอล คนไหนสลับคุม guardian เลย เท่าที่เล่นมานะครับผมอย่างต่ำที่สุดคือการถือขั้นออสเมียม ห้ามต่ำกว่านี้ กลางๆที่สุดหรือว่าพื้นฐานของเราเนี่ยจะอยู่ที่ mithril ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นสายเวทสายดาบจะอยู่ที่ mithril หมดครับ เอาไว้ไหวค่อยซื้อแล้วกันแต่อย่าต่ำกว่าออสเมียมนะ มอเตอร์ไซค์พูดไปแล้วนะครับ หมดยัง หมดแล้วเนาะของใส่